ถ้านี้5อารมณ์แล้ว ที่เหลือตรงนี้ก็เป็นธรรมารมณ์ รูปาสัทธากันธารสาโพธพาใช่ไหมคะ อารมณ์5ละ ที่เหลือจาก5นี้ก็เป็นธรรมารมณ์ เข้าใจนะคะ แสดงว่านิพพานรูป18ที่อยู่ข้างบนนี้ ได้อารมณ์6นะคะ เป็นอารมณ์6นะคะ เข้าใจไหมคะทันนะคะ อันนี้ผ่านรูปเป็นธรรมารมณ์ได้อย่างเดียว นี่นะอันนี้ผ่านรูป10นะ เป็นธรรมารมณ์ได้อย่างเดียว ก็คือสุขุมรูป16ใช่ไหมอ่ะ10นี่10ใน16ใช่ไหมคะ
กินไป16
นี่ไงสุขุมรูป16เนี่ย รู้ได้ทางใจ เป็นธรรมารมณ์ เนาะอันนี้เข้าใจนะคะ อ้าวแค่รูป28ก็ได้แล้วอารมณ์6เนาะรูป28ได้อารมณ์6แล้วนะ ทีนี้ในส่วนของอารมณ์6นี่เดี๋ยวต้องมาดูว่า นอกจากว่ารูปแล้ว นะ มาดูตรงนี้นะคะ ธรรมารมณ์นะ จิตเจตสิก อันนี้เป็นธรรมารมณ์ธรรมารมณ์อยู่แล้วทีนี้ ว่าทั้งหมด อันนี้เข้าใจนะคะที่บอกอารมณ์6เนี่ยนะ
ครับ
อารมณ์6เนี่ย ได้มาจากตรงนี้นะคะ ได้มาจากรูป28แล้วก็จิตเจตสิกจิตเจตสิกรูปนิพพาน เห็นไหมจิตเจตสิกรูปนิพพานบัญญัติ ในอารมณ์6นี้นะคะ อารมณ์6ทั้งหมดนะจิตเจตสิกรูป ใช่ไหมคะนี่ก็รูปนะ
อืม
นี่ก็รูปใช่ไหมคะ นิพพานบัญญัติ จิตเจตสิกรูปนิพพานบัญญัติ
จิตเจตสิก รูป
อารมณ์6เนี่ยนะได้หมดเลยนะคะจิตเจตสิกรูปนิพพานบัญญัติมีทั้งรูปทั้งนามและบัญญัติใช่ไหมคะ ทันไหมฮะ มีทั้งรูปทั้งนามทั้งบัญญัติเพราะว่าในส่วนของอารมณ์ที่1ถึงอารมณ์ที่6ที่5นี้นะคะ เป็นรูปนะคะ เป็นรูปนะรูปานี่ไง
รู้ ปัญหา
รูปาสัทธากันธารสาโพธพา
อืม
เป็นรูปนะคะ
เป็นโรค
อารมณ์5นี่เป็นรูปนะ1 3 4 5นี่นะคะ
เป็นโรค
รูปาสัทธากันธารสาโพธพาเป็นรูปส่วนธรรมารมณ์ ธรรมารมณ์เนี่ยเป็นจิต แล้วก็เจตสิก52นะจิตเจตสิกที่เหลือนะคะ
อืม
ที่เหลือจิตเจตสิกและรูปที่เหลือแล้วก็นิพพานบัญญัติ ปรมัตถธรรม4บัญญัติ1ใช่ไหมคะ ใช่ไหม แล้วก็บัญญัติหนึ่ง เนี่ยปรมัตถธรรมสี่ก็คือ จิต
จิตเจตสิก
เจตสิก
รูป
รูป
นิพพาน
นิพพาน
บัญญัติ
ปรมัตถธรรมสี่บัญญัติหนึ่ง เห็นไหม ว่าแล้วก็คืออารมณ์หก นะ เป็นอารมณ์หก อันนี้ขีดไอ้นั่นให้เขาก่อนทำกรอบให้เขาก่อน อันนี้มันเป็นการอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ตรงนี้นะคะ เนาะ จะได้รู้เอาไว้ค่ะโยงหากันอย่างนี้นะคะ ทีนี้อารมณ์ทั้งหมด นะอ๋อเดี๋ยวขอบัญญัติอีกนิดนึง บัญญัตินี่ที่ท่านแสดงมีบัญญัติหลายอย่างนะสัทธะเสียงที่พูดเนี่ยนะคะ แล้วก็อัฏฐะเนื้อความกับเสียงมารวมกันเป็นบัญญัติได้ยังไง ถ้าบอกว่า อารมณ์มีหกคือรูปารมณ์สัทธารมณ์คันธารมณ์รสารมณ์โผฏฐัพพารมณ์ธรรมารมณ์ มีเสียงด้วยไหมคะ มีเสียงด้วยใช่ไหมคะเสียงมีนะแล้วรู้เนื้อความไหมคะ รู้เนื้อความนะ ว่าเนื้อความกำลังพูดถึงอารมณ์หกใช่ไหมคะ มีทั้งเสียง มีทั้งเนื้อความนะเป็นบัญญัติขึ้นมานะคะ เนาะบัญญัติขึ้นมาหรือไม่ก็เรียกชื่อบุคคลนี้ บัญญัติเกิดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันอย่างเงี้ยนะสมมุตินะเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกัน มีเสียงด้วยมีเนื้อความรู้เรื่องด้วยใช่ไหมคะ อ๋อต่อไปเดี๋ยวเราจะเรียนเรื่อง การที่อารมณ์เนี่ยมีสามัญญาอารมณ์และอธิบดีอารมณ์ มีเสียงด้วยใช่ไหมคะตอนนี้เสียงมีแล้วรู้เรื่องด้วยใช่ไหมมีเนื้อความด้วย เข้าใจนะคะเพราะนั้นบัญญัติเกิดขึ้นมาแล้วนะบัญญัติเกิดขึ้นมาเพราะมีเสียงกับเนื้อความ สัทธะกับอัฏฐะนะเป็นบัญญัติขึ้นมาทีนี้บัญญัติที่ ลงมาอีก <coughs> สีแดงนี่นะคะ ที่ชื่อว่ากสินุคาติมากาสะบัญญัติและนัตถิภวะบัญญัตินี่กสินุคาติมากาสะบัญญัติและก็นัตถิภวะบัญญัติ เป็นอารมณ์นะเป็นอารมณ์ของอรูปฌานเดี๋ยวเราก็ค่อยเรียนรู้ในการทำฌานเกี่ยวกับเรื่องของอรูปนะคะอรูป ทั้งหมดที่มี12ดวงอะนะอรูปาวจรจิต12อะเดี๋ยวเราจะได้ไปเรียนว่าเอ๊ะมีอรูปาวจรจิต12ได้ยังไงเพราะต้องมีอารมณ์ที่ทำให้เกิดฌานนี้ขึ้นมานะคะ นะ ต่อไปค่ะ ในส่วนของ อารมณ์6นะ ทั้งรูปาสัทธากันธารสาโผฏฐัพพาและธรรมานี้แบ่งเป็นอีก2อย่างก็คือเป็นอารมณ์แบบสามัญ และก็เป็นอารมณ์แบบพิเศษ นะอารมณ์สามัญเรียกว่าสามัญญารมณ์เป็นอารมณ์ทั่วไปไม่มีอะไรเป็นพิเศษอันนี้ก็ไม่เท่าไหร่แหละมาดูนะ อธิบดีอารมณ์ อารมณ์ที่พิเศษ ครอบครองจิต นวง เหนี่ยวจิตให้เข้ามาหาตน นวงและเหนี่ยวจิตเรียกว่าอาลัมพนะ นะตัวนวงตัวเหนี่ยวนี่นะ อารมณ์เหล่านี้ นะ รูปาสัทธากันธารสาโผฏฐัพพาก่อนเอาอารมณ์5ก่อน นวงแล้วก็เหนี่ยวดึงจิตเข้าไปหาตน ตัวนี้นะพิเศษเนี่ยนะ
อยู่ข้างบนเหรอ
อย่างเช่นมีอยู่ช่วงหนึ่งนะ ที่ เขากำลังมีการแข่งขัน กีฬาเกี่ยวกับเรื่องของวอลเลย์บอล นะคะวอลเลย์บอลถ้าใครเป็น แฟนบอลวอลเลย์บอลนะหรือว่าใครเป็นแฟนลูกหนังนะคะ <laughs> นะฟุตบอลนะคะถ้าใครเป็นแฟน คลับของเหล่านี้นะพอถึงเวลานะเขาจะต้องไปและมีเรื่องนี้เมื่อไหร่เขาจะต้องเจาะ <laughs> เขาจะต้องเจาะหาเลยว่าวันไหนเวลาไหน นั่นคืออารมณ์เหล่านี้ใช่ไหมฮะ ก่อนที่จะรู้อารมณ์เหล่านี้เขาต้องมีตาให้เห็น เสียงให้ได้ยินใช่ไหมคะ ถึงจะรู้เนื้อความนั้นและเอาเนื้อความเหล่านั้นเนี่ยนะเอามาตรึกมานึกใช่ไหมจิตน้อมไปละ จิตน้อมไปหาอารมณ์นั้นแล้วนะเพราะเคยเสพค่ะ เคยเสพไหมคะ
เคย
แล้วติดไหมคะ
ติด
ถ้าเสพไม่ติดไม่ค่อยมีนะส่วนมากเสพแล้วติดนะ เพราะฉะนั้นนี่ ดูนะคะว่า อารมณ์สมมุติยกตัวอย่าง รูปารมณ์นะ รูปารมณ์ก่อน เอาเรื่องเดิมนั่นแหละ นักกีฬาคนไหน เป็นนักกีฬาเด่นในใจอย่างนี้นะ คนไหนที่เด่นในใจนะ ตอนนี้ผุดขึ้นมาแล้วใช่ไหมเนี่ย นักกีฬาของตัวเองอ่ะผุดขึ้นมาในใจแล้วใช่ไหม คนคนนี้แหละเป็นอธิบดีอารมณ์ คอยจังเลยคอยจะให้เขามาโชว์ให้อีกเนี่ย <laughs> นะ รอไว้เวลาที่จะต้องมีการประกาศใช่ไหมคะว่าเมื่อไหร่ แล้วคนนี้ไปเล่นอีกเมื่อไหร่ใช่ไหมคะเนี่ยอธิบดีอารมณ์นะ รอเพราะว่าอารมณ์นั้นหน่วงและเหนี่ยวจิตของเรา ว่าโดยเรานะหน่วงและเหนี่ยวจิตของเราเนี่ยดึงไป เอาไปหาเขา เนี่ยอารัมพนะเนี่ยมาดูสิ หน้า38ดูหนังสืออีกทีนึง ย่อหน้าสุดท้าย ที่บอกว่าอารมณ์ที่เรียกว่าอารัมพนะ เห็นไหมฮะได้หมายความว่าเป็นที่ยึดหน่วงของจิตและเจตสิกทั้งหลาย นะเอาความหมายตรงนี้พอยึดหน่วง จิตและเจตสิกทั้งหลายนี่นะ อารมณ์นั้น ว่าโดยสภาพธรรมคือรูปาสัทธาก็ได้นะคะคันธารสาพุทธภาก็ได้นะ แล้วถ้าเกิดบอกกลิ่นล่ะ กลิ่นตะกี้ใครที่ทานข้าวตอนกลางวันน่ะ กลิ่นอะไรมีอำนาจมากที่สุด <laughs> นึกเอาเองนะคะ กลิ่นนั้นแหละคือกลิ่นที่พิเศษ สามารถดึงจิตเจตสิกของเราว่าโดยเรานะเข้าไปหาสิ่งนั้นได้ ใครเห็นแค่เห็นขนมจีนแล้วเป็นไงฮะ มีขนมจีนไหมตะกี้
อืม
<laughs> กินเส้นกันนะวันนี้กินเส้นกัน <laughs> แล้วเป็นไงเส้นทำให้ง่วงเหงาหาวนอนเลยไหม <laughs> แล้วเส้นนี่นะเห็นเส้นอะนึกถึงน้ำใช่ไหมน้ำที่มากับเส้นใช่ไหมคะ ทีนี้ <laughs> พอใครเห็นน้ำของเส้นแล้วเรียกว่าน้ำขนมจีนนะฮะ พอใครเห็นน้ำปั๊บเนี่ยดึงจิตทันทีเลย คนบางคนชอบนะ แม่ได้ กำลังดีเลยหน้าตาดีนะฮะน้ำขนมจีนหน้าตาดีนะ <laughs> เห็นไหมพอเห็นหน้าตาแค่นั้นเองโอ้โหอย่างเงี้ยตาโตเลยนะพองเลยนะตานั่นแหละคืออารมณ์ที่เห็นหน่วงเหนี่ยวจิตนะฮะเข้าไปหาเขาแสดงว่าเขาเป็นอารัมพนะนะเป็นหน่วงเหนี่ยวจิตนะฮะเข้าไปหา ที่เห็นตะกี้เนี่ยที่บอกว่า ขนมจีนเนี่ยก็คือรูปอารมณ์นะ
เออ
<laughs> ทีนี้ พอได้ไปอยู่ใกล้ๆตักใส่จานแล้วเป็นไงฮะหอมไหม หอมไหม
คันธารม
<laughs> ถ้าหอม <laughs> โอ้โหไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลยเนี่ยเพราะว่ามันหิวไงมันบอกว่าไม่เคยกิน <laughs> นะหอมจังเลยเนี่ยนะอารมณ์นี้เริ่มจะเป็นอธิบดีขึ้นมาอีกแล้วนะกลิ่นนี้นะ เป็นอธิบดีขึ้นมาพอจะเข้าใจไหมคะว่า ในส่วนของอธิบดีอารมณ์ทีนี้ นึกถึงตะกี้ผักที่แกล้มมา ผักอันไหนที่เป็นอารมณ์ที่เป็นสามัญของคุณบ้าง ผักอันไหนที่เป็นอธิบดีของคุณบ้าง คุณต้องรู้สิเพราะคุณเป็นคนหยิบใส่จานเนี่ยตะกี้ใช่ไหม <laughs> คุณต้องรู้ของคุณแล้วนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณหยิบนั่นแหละคืออธิบดีอารมณ์ของคุณ เข้าใจนะคะเพราะมันดึงจิตมันหน่วงมันเหนี่ยวจิตดึงจิตเนี่ยเข้าไปหาพอเข้าไปแล้วก็ไปหยิบไปจับ แต่ส่วนที่ไม่เอาก็มีนะ ส่วนที่ไม่เอาก็มีเป็นสามัญญอารมณ์ไป เข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่ นะ ไม่ว่าจะเป็นรูปาที่คุณเห็น ศรัทธาที่คุณได้ยินเขาพูดไปก่อนก็ได้ว่าวันนี้มีอาหารเมนูมื้อนี้มื้อเนี้ยมีอันนี้นี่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 มีสิ่งนี้สิ่งนี้ เสียงบอกแล้ว พอเขาแค่บอกแค่นั้นแหละมันผุดขึ้นมาเลยนะคะว่าสิ่งนี้เนี่ยมันต้องเลิศ <laughs> มันต้องเลิศไว้ก่อน <laughs> นะคะนี่ในส่วนของอารมณ์นะคะตรงนี้นะ แล้วก็บอกว่าอารมณ์นั้นเป็นสามัญญอารมณ์หรือว่าเป็นอธิบดีอารมณ์ ทีนี้อารมณ์นั้นน่ะ มีทั้งเป็นปัจจุบันก็มีใช่ไหมคะ ของที่กระทบทางตาตะกี้มีใช่ไหม ทางตามีนะ เกิดขึ้นมาเป็นปัจจุบันการมีนะคะ หลังจากกระทบแล้วมันดับไป เป็นอดีตนะคะ แล้วอนาคตจะกระทบอีกก็มีนะคะ อนาคตจะเกิดขึ้นมาอีกก็มีจักนะคะ ใช้คำว่าจักหรือว่าจะเกิดขึ้นมาอีกก็มี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอารมณ์นะเมื่อกระทบทางตา ตอนนั้นอะเป็นปัจจุบัน
เป็นปัจจุบัน
เป็นปัจจุบันอาการ เหมือนที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้นะ ตอนนี้ทุกคนอิ่มอยู่นะคะเลยยกตัวอย่างอาหารนะคะ รู้สึกไม่รู้สึกหิวเลย <laughs> นะ ขนมจีน นี่นะ ขนมจีนพอพูดปั๊บเนี่ยมันผุดขึ้นมาในใจเลยใช่ไหมคะ บัญญัติผุดขึ้นเลยนะ ขนมจีนนะ เห็นต่อหน้าตะกี้ที่เห็นปั๊บเนี่ยที่เราเห็นปั๊บเนี่ย เป็นปัจจุบันอาการ ดับไปแล้ว แสดงว่า มีการเกิดและดับนะคะ อารมณ์มีการเกิดและดับนะ จิตที่อาศัยปสาทรูปตาเนี่ยเห็นแล้วก็ดับลงนะคะ เห็นไหมคะมาอาศัยเกิดแล้วก็ดับ อาศัยเกิดแล้วก็ดับ รู้อารมณ์แล้วก็ดับ รู้อารมณ์แล้วก็ดับนะ แสดงว่าแม้แต่สิ่งที่เห็นกับสิ่งที่ถูกเห็น เกิดแล้วก็ดับใช่ไหมคะ มีเป็นการการเลยใช่ไหมปัจจุบันการก็มี พอเข้ามาในใจแล้วสามารถตรึกได้ใช่ไหมคะ นึกถึงสิ่งที่เห็นตะกี้ได้ใช่ไหมก็เป็นอดีตได้ เห็นไหมอดีตการเกิดขึ้นนะ เพราะฉะนั้นอารมณ์ทั้งหมด นี่นะ อารมณ์ทั้งหมดนะ รูปาสัทธาคันธารสาโพธพาและธรรมานะ สามารถเป็นได้ทั้งปัจจุบันก็ได้นะ
อดีตปัจจุบัน
ปัจจุบันการก็ได้นะคะ
อดีต
เป็น
อดีต
อดีตการก็ได้ เป็นอนาคตก็ได้ เพราะฉะนั้นได้ทั้งสามการนะ พูดถึงสิ่งที่เป็นอารมณ์กับจิตอยู่นะคะ พูดถึงตรงนี้อยู่นะ ได้สามการ เป็นสังคตธรรม ธรรมที่ถูกปรุงแต่ง สังคตธรรมนี่เป็นธรรมที่ถูกปรุงแต่งด้วยกรรมจิตอุตุอาหาร ธรรมที่ถูกปรุงแต่ง ธรรมที่ถูกปรุงแต่งนะคะ
คุณก็เกิด หลายๆชาติซ้ำมันบอกว่าก็เอา มันก็เลยแตกต่าง
ธรรมที่ถูกปรุงแต่งด้วยปัจจัยสี่สังคตธรรมนะ ปัจจัยสี่ก็คือกรรม จิต อุตุ อาหาร นะ สี่อย่างกรรมจิตอุตุอาหาร นะคะถูกปรุงแต่งด้วยสิ่งนี้ นะกรรมจิตอุตุอาหาร นะคะ ได้สามการ ก็คือมีจิต มีเจตสิกมีรูป ได้สามการนะฮะ จิตเจตสิกรูปนะคละคละกันอยู่ในนี้นะคละคละกันอยู่ในอารมณ์หกนะฮะ นะจิตเจตสิกรูป แล้วก็ในส่วนของพ้นจากการทั้งสาม พ้นจากการทั้งสามก็คือไม่เกี่ยวด้วยการทั้งสามไม่เกี่ยวด้วยอดีตปัจจุบันอนาคตนะ ไม่เกี่ยวด้วยการทั้งสามนี้มีสองอย่างคือนิพพานกับบัญญัติอันนี้เป็นธรรมที่ไม่ถูกปรุงแต่ง นะคะเป็นอสังขตธรรมมีนิพพานกับบัญญัติ สองอย่างนะคะนิพพานกับบัญญัติเนี่ยเรียกว่าการละวิมุตติ พ้นจากการทั้งสาม นี่นะ นี่นะการละวิมุตติวิมุตติแปลว่าพ้น พ้นจากการสาม พ้นจากการทั้งสาม ก็คือพ้นจากปัจจุบันอดีตอนาคต นะคะนิพพานกับบัญญัตินะ ไม่ถูกปรุงแต่งด้วยอำนาจของกรรมจิตอุตุอาหาร นะคะ ไอ้นั้นเรา มาดูเรื่องของว่าอารมณ์เหล่านี้ มีสองอย่างนะเป็นอธิบดีก็ได้เป็นสามัญก็ได้เป็นอารมณ์ที่สามารถหน่วงเหนี่ยวจิตเข้าไปหาเขาก็ได้ หรือเป็นอารมณ์ที่ธรรมดาธรรมดาก็ได้ไม่พิเศษ แล้วเป็นอารมณ์ที่สามารถเกิดได้ในการทั้งสามก็ได้ เกิดพ้นจากการก็ได้หมายถึงอารมณ์หกนะฮะ อารมณ์หกเหล่านี้นะที่พูดถึงนะ เกิดขึ้นการทั้งสามก็ได้สามการได้แต่ต้องแยกองค์ธรรมออกมา องค์ธรรมที่ เกิดในการทั้งสามก็คือจิตเจตสิกรูป นะคะมีแค่นี้แต่ถ้าพูดถึง พ้นจากการทั้งสามก็คือนิพพานกับบัญญัติซึ่งทั้งหมดเนี่ยจิตเจตสิกรูปนิพพานบัญญัติก็คือว่าโดยอารมณ์ก็คือเป็นอารมณ์หกนั่นเอง เข้าใจนะคะอยู่ในอารมณ์หกเนี่ยค่ะ เนาะ ค่ะ